สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้พศกับพาพี่พาน้องมาที่วัดป่าดงนาเพลินครับ มาตามแนวทางให้ฝากพี่น้อง FC ให้เก่าละครับมื้อนี้ครับ ก่อนปู่ฤาษีอินดำเพิ่นสิไป บึงโขงหลง เพิ่นบอกว่าเพิ่นมีแนวทางฮานอยเด็ดๆฝากพี่น้อง FC ครับมื้อวานเนาะครับ มื้อวานแนวทางฮานอย ของปู่ฤาษีอินดำ เข้าเต็มๆครับ เข้าตัวโต๊ด3ตัวโต๊ดเลยครับ2ตัวกับเข้าครับ แถม เล่ากับเขาอีกครับมื้อวานนี้ แตกกระจุยครับ ตัวเลขแนวทาง ฮานอยลาวของปู่ฤาษีอินดำมื้อวานแตกกระจุย มื้อนี้ ปู่เพิ่นมีแนวทางให้แล้วครับพี่น้องครับ แนวทางฮานอยวันนี้ครับ เด็ดๆก่อนสิออกเดินทางครับ ปู่ฟันมาแล้วครับ6หางครับพี่น้องครับ มื้อวานนี่แตกกระจุยมื้อนี้ ปู่บอกว่าแห้งน้อยแห้งแข็งแตกกระจุยอีกแล้วว่าซั่นครับเอาส่วนสิเป็นจังไดพี่น้องก็เขามาฟัง มาเบิ่งนำกันเด้อครับว่า แนวทางมื้อนี้สิเป็นจังไดครับ
ได้หมด
โอ้ยให้มันซื้ออะไรคือเขาก็สิไข่เด้เนาะ
ลาว
พอสอยตีพอซื้อน้ำมูค่านอนหลับมา
ข้าแต่นอนหลับเลยบ่ได้เงินนำโมนะปู่เนาะ
อันนี้ แคปหน้าจอไว้ได้ลูกหลานมันมื้อนี้น้อยหน่อยแต่ว่าเรียกน้อยๆเนี่ย
สาธุ
นี่ทำมีมื้อนี้
โอ้ยแห้งหน่อยค่ะ
แห้งหน่อยลงมื้อนี้
โอ้ยมื้อนี้ล่ะสิซื้อนำปู่อยู่
เนี่ย
มัน
มื้อนี้น้อยๆให้พี่น้องแคปหน้า
573นะคะ
เห็นบ่น้อพี่น้องครับ
จอไปเด้อพี่น้อง แคปหน้าจอไปเด้อนี่แคปหน้าจอชัดๆไว้ให้
ผู้เพิ่นเขียนนั่นเพิ่นใส่ปากกาธรรมดาเขียนมันเลยตัวน้อย
มาเนี่ยมาผู้ที่เขียนเอา
ปูเดี๋ยวจ้าอ่ะเดี๋ยวปูสิ
ย่ำนะปู่
เขียนย้ำให้เนี่ยเอาย้ำให้เนี่ย ผู้นั้น ผู้ใดบ่ซื้อบ่ได้ค่าประตูเด้อมาแรงนี่
ปูจะ
ไปบ่ซื้อบ่ได้
ปูจะไปตรงๆก็ได้ปู่
เอา573เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเด้อพี่น้อง
เม็ดเดียว
เลขมี5หาง6หางเนาะปู่เนาะ
ที่ตัวใดในพศเบิ่งดู
เลขนี่573 42 51 74 62 83 83เป็นตัวแถมมาสั่นปูว่า
เป็นตัวแถมเป็นตัวแถมพิเศษเป็นตัวตึมนะ
ตัวเติม
ตัวตึมส่วนมากมันสอกตัวตึม <laughs> ตัวใดวงกลมไว้นั่นแหละเน้นๆเลย เน้นๆ
มือว่านนี่บ่ได้กลับเด้เนาะปูเนาะมือว่านนี่
ได้กลับอยู่ไปแล้วก็มาอยู่
ไปแล้วก็มาอยู่มันบ่ครับ
<laughs> แต่ว่าเลขผมว่าใน763 736ว่าโอ้ย 76ก็มาเข้าอีก
ได้กลับอยู่ นะคะเมื่อ
โอ้มันออกมัน
มันออก 36
วานปูให้แมนเมื่อวานปูให้
ครับ
นี่เมื่อวานนี่ปูเขียนให้ว่านี่แต่มัน
763หวยออก 736
นี่ตัวนี้ เห็นว่าตัวนี้
แมนครับปูอันนี้ชุดเน้น
7
ชุดเน้นนะชุดเน้นเมื่อวาน
ปูว่าแต่ว่าบริโซ
บัดนี้ บ่น้ำเอาแต่เนื้อเลยล่ะ <laughs> แต่เนื้อเลย
มื้อนี้มีแต่เนื้อ
เพราะว่าอาศัยว่า มื้อนี้ได้หอกแท่หอกได้กำไรแท่งกำไรมื้อนี้ได้กำไรแล้วเราก็จะได้ซื้อธูปซื้อเทียนซ้ำบ่นำผู้ได้ซื้อแล้วแล้วผัวก็บ่ว่าเด้อเมียก็บ่ว่า <laughs> ว่ามันถือเลข แรงเน้นๆให้แฟน FC เด้อสุขุสุคนมื้อนี้จงมีโชคมีชัยคือจังหมู่บ้านนั่นล่ะ คันแนวของมันบ่มีหักเนาะมือมันเข้ากับเข้าดีดีสูตรนี้ปู่ที่สูตรมาแต่น ไปเที่ยวลาวแล้วบัดคนเวียดนามเลวให้คนเวียดนามเว้าไทยชัดชัด มันก็มักเลขคือกันว่าแต่มาพ้อคนมักเลขพ้อกัน ก็เลยเอาให้ปู่ก็เลยว่าป้าเอาไปค้ามีประโยชน์กับพี่กับน้องปู่ก็เลยเอามานี่ละ
ครับ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเนาะปู่เนาะ
วันนี้ก็ บุญเป็นกุศลแกก็สิได้บุญได้กุศลนั่นมีดอกโดยเฉพาะ42กับ74เน็กมันลงไป
มีเท่าใด
สองคู่นี่
มีเท่าใดฟาดรวดติปู่
ฟาดโลด
ทุ่มหมดมี
บ่ละกระทุ่มมีหมดนี่นะ
<laughs>
ให้ลูกให้หลานเด้อซื้อหยังก็เฮ็ดหยังก็ตามสั่งให้มีสติ ใส่ดุลพินิจพิจารณาของเจ้าของนั่นละมักบ่มัก เฮาก็เบิ่งเอาคันผู้มักเฮาก็จัดไปคันผู้ใดบ่มักเด้อลูกหลานเด้อเฮาเรียนผ่านเอา ได้เข้ามาเบิ่งซื่อๆก็ดีใจดอก ได้มาชมมาแวะมาเบิ่งมาแย่งก็ดีใจดอกเด้อ เลขมื้อนี้บ่หลายตัวมื้อนี้เน้นๆให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลาน ก็ได้มีความ กระตือรือร้นจักหน่อยค่าได้กิน น้ำทำบุญน้ำ ให้ลูกให้หลานจงเฮงๆลือๆปังๆเลขฮานอยมันเป็นเลขเทวดาเป็นเลขสวรรค์เป็นเลขอันทูตสวรรค์เขาเอิ้น คันผู้ใดมีความเชื่อมั่น มีเจตใสศรัทธา มีความเชื่อเรื่องสิปาฏิหาริย์นั่น คิดว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแน่นอนนะมื้อแลงนี่ เฮาก็เอาตัวนี้เยอะๆไปห้องทองไปซะก่อนซ้ำซาบ เอาของไงเนาะ ของไงพุ่นน่ะมันที่เท่าใดก็ที่16 บ่
วันที่ 16
16เฮาก็เหยาะไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยเคาะไปเรื่อยๆก็สิได้ทุนตัวนี้แหละตืมเรื่องอันตืมใส่มันของไงนั่นน่ะ ผู้คิดว่าเลขมื้อแลงนี่ VIP กับปกติคงบ่เกิน42กับ74หรอก
โยนี่มันบ่ปู่
ตามนั่งเบิ่งเด้อตามนั่งเบิ่งว่าเถอะผู้คิดว่าให้รางวัลกันนะ แฟน FC เพิ่นก็ดีนำแต่สนุกลูกหลานก็ดีนำแต่สนุกมานั่งเบิ่งสมาธิเบิ่งเมื่อคืนนี่คิดว่า ปกติกับ VIP นี่คงบ่เกิน42กับ74นะ เน้นๆเลยมันตัวสองคู่นี่ นอกจากนั้นเฮาก็ตกกันไว้ตัว เอาจังได๋ก็ได้ให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็จะลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเด้อกด Subscribe กดติดตามมานำแหน่ให้ได้หลายๆขึ้นแฟน FC ก็สิได้รู้จัก จะได้เป็นสะพานกลางให้ลูกให้หลานก็ได้เบิ่งกันทั่วไป ซุมื้อนี้คนหันมาเล่นฮานอยหลายเนาะ
ค่ะ ค่ากับข้าวเพิ่นหาค่ากับข้าว
ค่ากับข้าวค่าประตู ค่าผัวด่ากับพ่อแล้วตัวนี้อ้างนะ
ไฟถือหวยได้มื้อนี่ติปู่
แม่น ปู่ก็ขออวยพรให้ลูกให้หลานเด้อถึงช่อง YouTube ทุกๆช่อง ถ้ามีโอกาสได้ไปเสี่ยงดวงเบิ่งก็ขอให้ได้ขอให้ถูก ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิดจงบังเกิดแก่แฟน FC ทั้งหลายและช่อง YouTube ทั้งหลายทั่วประเทศไทยทั่วโลก จงมีปาฏิหาริย์จงมีโชคมีลาภอำนาจวาสนาบุญญาบารมี พุทธังหนุนดวงธัมมังหนุนดวงสังฆังหนุนดวงบุญญฤทธิ์หนุนดวงพุทธ ตปาฏิหาริย์พุทธสะเสมาทัสสะนวามนุตตะเสนังพุทธังภควาติพุทธังนะ รวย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 มื้อแลงขอให้เฮงๆปังๆด้วยสาธุ
สาธ
มื้อแลงมื้อนี้ปู่ก็สิเดินทางไปพุทธบึงของดงไปไหว้ปู่ฤาษีซะก่อน
ุ
มื้ออื่น ก็สิแม่น นางฟ้ามนตการกับเทวดาสอไป
จี๊ดพารวยค่ะ
ครับ
พศพารวยแต่เนาะ
ส พาโชคครับ
พศพาโชค
สพารวยด้วย
สพารวยด้วยจังไหนก็ได้
ครับ
เอาจังไหนก็ได้ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อโดยเฉพาะช่องพอท่องใสกับบ่ขึ้นจักเที่ยก็ฝากเลยและตูนศาสตร์เล่า
ท้องใสกับจี๊ดค่ะปัว
ท่องใสครับยังก็
จี๊ดพารวย
จี๊ดพารวย
จี๊ดพารวยขอฝากช่องน้องไม้เลยเด้อลูกหลานแฟน FC ก็ได้กด
ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับพี่น้อง FC ครับ
ไลค์กดแชร์กดติดตามมาแล้วนำแน่
ส่องน้อย
กับคนช่องน้อยๆคนกับผู้น้อยๆนึงดอก ฝากได้เถอะ
ซ่องก็น้อยคนก็น้อยติปู
จะได้ก็ได้ ช่องก็น้อยคนก็น้อย โดยเฉพาะผู้ใด อันส่วนมากคนที่กดติดตามทางมุตการเนี่ยเพิ่นว่าคนสวยนางฟ้ามาเกิดว่าซั่นว่าเอากดลงไป อย่าลืมกดให้ ช่องอื่นนำมาเด้อล่ะ นี่ก็ได้
กดให้พ่อสอนนำแหน่
พ่อสอพารวยนำแน่จังได๋ก็ได้เด้อคอยมาเลี้ยงคอยออก3ตัวมาเลี้ยงคอยแตก573
สาธุสาธุ
2ตัวเน้นๆก็คือ42กับ74นี่นะเด้อ สำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแห้งโชคดีมีไส้เมื่อสุขผู้สุขคนขอให้รวยๆเฮงๆลือๆปังๆพาๆเด้อสาธุ
สาธ
ให้อายุมั่นขวัญยืนตัวเอาสาธุสาธุ
ุ ครับขอบคุณปู่หลายๆครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะพรุ่งมื้อเอื้องก็จะไปได้ฮานอย